โอ้ เพื่อนๆ ขับรถผ่านต้นประดู่ใหญ่ อลังการงานสร้างมากเลย โอ้ย ใหญ่จริงๆ เดี๋ยว ขยับกระจกดูก่อน นี่ครับ ใหญ่มาก ตัวนี้สองสามคนโอบนะ โอ้ย อลังการมากเลยครับ ดูครับ ดู เนื้อเต็มๆ เลยนะครับ ดูไม้นะฮะ นี่ครับ ไม้ประดู่ครับ อยู่ในนานะครับ สุดยอด ประดู่ใหญ่นะครับ ประดู่นานะครับผม เนี่ย ไม้สวยๆ ที่ยังคงมีให้เราเห็นนะครับ ข้างบนดูกิ่งก้านสาขาข้างบน ไม้ประดู่จะไม่เหมือนไม้สักอย่างหนึ่ง คือต้นไม้สักเขาตรงนะครับ ไม้ประดู่เนี่ยอาจจะมีความคดความงอ แต่ว่าเมื่อเลื่อยออกมาแล้วลายไม้สวยมากนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ